เวลาต่อมา ท่านราชาเพื่อตอบสนองคำสั่งของท่านให้จัดการกับตระกูลจินพวกเราได้นำกองทหารออกมาอย่างเร่งรีบและไม่ได้นำเสบียงมาเพียงพอ หากพวกเราไม่ล้างบางพวกขุนนางเสวียนมู่โพ่เกรงว่าอาหารที่พวกเรามีอาจจะไม่เพียงพอและถึงตอนนั้นก็ต้องถอยกลับเพื่อขนส่งเสบียงอีกครั้ง การศึกครั้งนี้มีเมฆมากทุกอย่างย่อมจบในครั้งเดียวหากช้าไปอาจจะไร้เรี่ยวแรงขุนนางเสวียนมู่โพ่มีทหาร สี่พัน คนทุกคนล้วนเป็นทหารใหม่พวกเรามองยังไงก็เหมือนเชือดไก่เสียด้วยซ้ำ เท่าที่ข้าดูแล้วมองยังไงท่านราชาก็ต้องได้รับชัยชนะแน่ๆกองทัพฝั่งของเรามีทหารมากกว่าเสวียนมู่โพ่นี่คือชัยชนะแรกท่านราชาทรงเก่งวรยุทธ์นับเป็นชัยชนะที่สองขวัญกำลังใจทหารของเราเหนือกว่าซึ่งนี่เป็นชัยชนะที่สาม ตราบใดที่ท่านราชาเอ่ยคำสั่งไม่ต้องถึงหนึ่งชั่วโมงก็สามารถสังหารพวกหมูอย่างเสวียนมู่โพ่ได้หมดแล้ว ข้าให้ทุกคนล้อมแต่ไม่โจมตีมันคือความเห็นแก่ตัวและคิดอยากจะได้ทองอยู่ฝ่ายเดียวปีศาจสาวโชเยาเอ๋อไม่อยู่นี่ทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวราชาโจรสลัดอย่างข้ามากก็ได้ คำพูดนี้เจ้าพูดหรือเปล่านะ บัดซบไอหมาตัวไหนไม่ขายข้าวะเนี่ยศักดิ์ศรีโจรสลัดไปไหนหมดแล้ว ทหารมานี่สิจับทหารที่พูดจาไม่ดีกับข้าไปตัดคอมันทิ้งซะ ท่านราชาไว้ชีวิตข้าด้วยท่านราชาไว้ชีวิตข้าด้วย อย่าฆ่าข้าเลยอย่าฆ่าข้าเลยอ้อ ข้าบอกไปแล้วว่าเจ้าหมอนี่น่ะคิดอันตรายเกินไปใช่ใช่ใช่เขาทนกับการตัดสินอันฉลาดของท่านราชาไม่ได้ต่อให้ท่านราชาไม่ฆ่าเขาข้าเองก็ทนไม่ได้หรอกที่จะไม่ฆ่าเขา หลังจากนี้หากใครสงสัยในคำสั่งของข้าแล้วก็พวกมันจะต้องเจอจุดจบเช่นนี้ ท่านราชาทรงเจริญ เชื่อไก่ลิงดูเป็นตัวอย่างความคิดของพวกมันยังไงซักก็ระงับความโลภไม่ได้อยู่แล้วเห็นทีคงต้องหาวิธีดึงดูดให้พวกมันซะแล้วสิ วันรุ่งขึ้นโฉเทียนเหวยได้สั่งให้ทหารโจรสลัดใช้วิธียั่วยุเอา พวกโจรสลัดเดิมทีก็หยาบคายอยู่แล้วพวกมันยิ่งด่าก็ยิ่งหน้าด้านและอย่างอายทุกคนในเรือนเสวียนมู่โพ่กระทั่งเซินหลางก็ยังถูกด่าไปด้วย กระทั่งสูเฟยเฟยและจีนมู่หลานก็ยังถูกพวกมันด่าเสียจนอับอาย นายท่านให้ข้าไปจัดการพวกมันเถอะข้าชักจะทนไม่ไหวแล้ว อดทนไว้หากอดทนไม่ได้แผนการจะพังเอาเซินหลางถ้าหากข้าไม่ได้เจอกับเจ้าก่อนหน้านี้มีหวังหัวของข้าคงหลุดออกจากบ่าไปนานแล้ว เมื่อดุด่าใช้ไม่ได้ผลเหล่าโจรสลัดก็เริ่มใช้วิธีรุนแรงช่วงบ่ายโชเทียนเว่ยได้ให้ลูกเรือหน้าตาดีสองสามคนสวมเสื้อผ้าผู้หญิงออกมาด้วยเช่นกันหนึ่งคนรับบทเป็นจินมู่หลานอีกคนรับบทเป็นซูเพ่ยเพ่ยและตรงกลางรับบทเป็นเส้นหลาง หลังจากนั้นก็ให้ทั้งสามคนทำท่าราวกับสุนัขคลานไปคลานมากับพื้นแล้วก็ทำเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานซึ่งนี่คือสิ่งที่โจรสลัดได้ทำการแสดงละครเกี่ยวกับซูเพ่ยเพ่ยเส้นหลางและจินมู่หลาน เจ้าพวกสารเลวนี่ และเมื่อถึงวันต่อมาพวกมันก็ลากเด็กที่เหมือนกระต่ายตัวน้อยอย่างเส้นหลางมา กระต่ายตัวนี้ได้รับหน้าที่แก้ความเบื่อหน่ายแก่พวกโจรสลัด เอ๊ะ ดาบจริงเหรอนี่ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ดูเส้นหลางตัวปลอมถูกเฉือน ต่อไปเราคงได้เห็นเส้นหลางตัวจริงถูกเฉือนมากเช่นกัน ใช่แล้วต้องเอาเส้นหลางมาตัดตอน ทุกคนดูนั่นสิ ในหลุมไม่มีใครอยู่เลย หลบไป เสวียนมู่โพ่นับสี่พันคนเมื่อวานยังเห็นอยู่ปกติ วันนี้ทำไมถึงหายไปแล้วล่ะ นี่หรือว่าพวกมันมีปีกบินไปได้แล้วนะ เอ๊ะ อันตรายที่นี่ต้องมีอันตรายแน่ๆ ทองคำทองคำนับไม่ถ้วนเลย สายทองเยอะจังทั้งยังมีทองก้อนอีกด้วย ข้างล่างไม่มีศัตรูอยู่เลยสักคน ทำไมพวกเราไม่ลงไปเลยล่ะ พวกเราเป็นโจรสลัดไม่ใช่ลูกขี้ขลาดสักหน่อย เวลาเช่นนี้รีบลงไปเอาทองเลยดีกว่า ไปเอาทองกันเลย ยังไม่มีคำสั่งกองทัพเลยด้วยซ้ำ ถ้าหากมีใครฝ่าฝืนลงไปแล้วก็ ข้าจะสังหารให้เกลี้ยง คำสั่งคือห้ามลงไปเด็ดขาด รับทราบ โฉเทียนเหวยไม่อาจควบคุมคนอื่นได้อีกต่อไปแล้วในเวลานี้ แม้ตัวเองจะสามารถยึดปราการด้วยกำลังคนนับหมื่นได้ แต่เวลานี้หลุมก้นบ่อที่อยู่ตรงหน้าดูสำคัญกว่า ณทางด้านที่ตั้งค่ายของตระกูลถัง ทองเยอะแบบนี้พวกเราจะไม่ลงไปจริงๆงั้นหรือ หากเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังทองได้ถูกพวกชั่วนั่นเอาไปหมดแน่ ท่านแม่ทัพพวกเราไม่ลงไปจริงๆงั้นหรือ รอก่อนรอสักเดี๋ยวก่อน ทองทองทองของข้าฮ่าฮ่าฮ่าทองทั้งหมดนี่เป็นของข้า ทรายทองส่วนใหญ่ล้วนผสมอยู่ในดิน ความเป็นจริงไม่ได้เยอะแบบนี้แต่ถูกเติมแต่งให้ดูสมจริง ลงไปไปเอาทองมาซะ เฮ้ย ท่านราชาขี้ขลาดชะมัดใต้หลุมแบบนี้ไม่เห็นจะมีกับดักอะไรเลย มีแต่ทองทั้งนั้น หากไม่ได้ดื่มซุปก็สดน้ำไป ก็เป็นแบบนี้แหละ ท่านราชาพวกเราน่าเป็นทายาทของท่านเชียวนะ ตอนนี้โต้ตอบจะเป็นอะไรหรือเปล่า ท่านราชารีบออกคำสั่งเถอะ ไม่เช่นนั้นทองจะถูกปล้นจนไม่เหลือแล้ว ไหนล่ะผลซุ่ม ไหนล่ะกับดัก จะลงไปไม่ได้ จะลงไปไม่ได้ ไปแปลทองมาเร็วเข้า เร็วเข้าอย่าช้า ถ้าช้าไม่ได้อะไรเลยนะ ในที่สุดเหล่าทายาทโฉเทียนเว่ยก็ได้เริ่มแตกข้อ หลายร้อยคนในกลุ่มก็เริ่มหลุดออก จากพันคนก็ทิ้งกลุ่ม มีคนลงไปมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเหล่าทายาทโจรสลัดทั้งหมดและลูกน้องก็ลงไปจนหมด ของข้านี่คือของข้า ข้าแต่ทองของข้าอย่างนั้นหรือ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วหรือไง เมื่อดูแล้วไม่มีกับดัก มีแต่ทองคำอยู่ตรงหน้า เหล่าพี่น้องที่ภักดีสามัคคีก็เริ่มแตกสลายทีละนิด เริ่มฆ่ากันเอง ไม่อยากก็ต้องลงไปสินะ กลับไปค่อยฆ่าพวกมันแล้วกัน เหล่าโจรสลัดทั้งหลายรักษาความสงบด้วย ทองทั้งหมดที่ทุกคนคว้ามาจะถูกจัดแบ่งจัดสรรอีกที หากมีการทะเลาะกันส่วนตัวจะต้องถูกฆ่าล้างสังหารให้สิ้น โฉเทียนเหวยในที่สุดก็ลงมาด้านล่าง เมื่อเขาเป็นผู้นำและเอ่ยพูดให้กองทหารเฝ้า ทุกอย่างก็ค่อยๆกลับมาสงบขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีกับดักซุ่มโจมตีเลยใช่ไหมเส้นหลางข้าน่ะประเมินเจ้าสูงมากเลยนะ เฮ้อที่แท้ก็ไม่มีอะไร เส้นชีพจรทองคำโบราณจะกลายเป็นของสกุลโฉเร็วๆนี้แน่